สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นรถที่น่าสนใจนะคะสำหรับ Honda Civic นะคะ เป็นรุ่น FC นั่นเอง 1.8 EL นะคะสองคันนี้นะคะเป็นรถปี 2020 แล้วก็รถปี 2021 นะคะ ราคาดีมากๆนะคะ วันนี้ก็จะพาดูสภาพแรกเข้ากันนะคะ ว่าคันนี้สองคันนี้นะคะ จะสวยน่าใช้แค่ไหนนะคะ บอกได้เลยว่าทางเพชรยนต์นะคะ คัดรถเกรด A มาเรียบร้อยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน นี่รถเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการชงนะคะ แต่สภาพสวยเดิมมากๆนะคะ เดี๋ยวเราดูคันแรกกันนะคะเก๋ลืมบอกก่อนนะคะสองคันนี้ปีต่างกันนะคะ ราคาต่างกันเลขไมล์ต่างกันด้วยนะคะ อย่างเช่นคันแรกนะคะ เลขทะเบียน 3822 เป็นรถปี 2020 นะคะ ราคา 589,000 บาทนะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 89,000 กิโลนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะสำหรับอีกคันนะคะจะเป็นเลขทะเบียน 4683 นะคะ เป็นรถปี 2021 นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 59,000 กิโล ราคา 629,000 บาทนะคะ ทั้ง 2 คันนี้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้นะคะ ปรึกษาในเรื่องของการออกรถกับเกดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเกดพาชมคันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Honda Civic นะคะ เป็นรุ่น FC 1.8 EL นะคะ ปี 2020 ราคา 589,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ คันนี้เขาได้เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ ด้านหน้ากันชนไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเลยนะคะ ทุกอย่างยังเป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ เป็นรถสภาพเดิมมากๆ ฝากระโปรงเดิมๆให้มานะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน Honda เลย ยางได้เป็นยาง Bridgestone แล้วด้วยนะคะสำหรับปียางน่าจะได้ยางปีใหม่อยู่นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงได้ นี่ช่างยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ยังไม่ได้ชงอะไรเลยนะคะ ยังเป็นสภาพเดิมๆที่เข้ามานะคะ ส่วนกระจกรถนะคะ ยังเป็นกระจกเดิมจากโรงงาน Honda นะคะ สังเกตที่โลโก้ได้เลย ยังมีโลโก้ Honda อยู่ครบๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยมากนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลยนะคะ เดี๋ยวช่างจะทำเรื่องของการสปานะคะทำการชงให้เรียบร้อย มาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านในคันนี้นะคะ ถือว่าได้รถสวยมากๆนะคะ แล้วสภาพเดิมๆเลยเลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 89,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น FC นะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะคะ หน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเกียร์ออโต้มีให้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ออปชั่นดีนะคะ ออปชั่นจัดเต็มมาแน่นอนคันนี้นะคะมาดูในส่วนของด้านฝั่งผู้โดยสารนะคะ เบาะหนังเช่นกันนะคะ เบาะหนังสีดำทั้งคันแล้วคันนี้เขาติดพรมมาเรียบร้อยนะคะ นี่เลยเป็นรถที่น่าใช้มากๆคันนี้โครงสร้างเดิมด้วยนะคะ แล้วหลังการขายเราก็มีwarranty ให้นะคะสำหรับ Honda Civic นะคะ ถือว่าเป็นรถที่ ยอดนิยมเลยนะคะ คันนี้ก็ราคาดีด้วยนะคะ 589,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 เท่านั้น เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 89,000 กิโลนะคะ ใครสนใจคันนี้เลขทะเบียนนี้นะคะ สนใจแจ้งเกได้เลยนะคะ ทักมาคุยกันได้สำหรับเบอร์โทรด้านล่างนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ กระจกด้านหลังก็ไล่ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ ถือว่าเป็นรถพร้อมใช้มากๆ นี่นะคะ เดี๋ยวช่างเอาไปทำล้างเช็ดนะคะทำความสะอาดก็สามารถตั้งขายได้เลยนะ เพราะว่ารถสวยมากๆเลยนะคะ ด้านในกว้างขวางนะคะ ใครสนใจคันนี้ทักด่วนได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงกันได้นะ มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ เช็คเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะอ่ะคันนี้นะคะมาดูด้านหน้าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมกล้องหลังก็มีให้ push start มีให้นะคะ เป็นรถที่ขับขี่นั่งสบายนะคะสำหรับ Honda Civic นะ เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะคะ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเกได้เลยนะ แล้วเบาะนะคะฝั่งคนขับได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมด รถของทางเพชรยนต์นะคะ คัดเกรด A มาเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ได้รถสวยแบบนี้ไปใช้งาน ถ้าใครชอบรถปี 2020 นะคะ กับราคา 589,000 บาท แนะนำคันนี้นะคะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 89,000 กิโลนะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งกันได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับอีกคันนะคะ คันนี้จะได้เป็นรถปี 2020 นะคะ กับตัว Honda นะคะ Civic FC 1.8 EL นะคะ ปี 2021 นะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 59,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ใครหารถเก๋งใช้งานที่ขับขี่สบายนั่งสบายนะคะ แนะนำเลยสำหรับ Honda Civic นะคะ คันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะคะ 11,000 ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคาเขาอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ กับเลขไมล์แค่ 59,000 กิโลเท่านั้น รถสภาพเดิมน่าใช้เลยนะคะ คันนี้ก็คัดเกรด A มาเรียบร้อยนะคะ มีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ส่วนโคมไฟนะคะ ได้เป็นโปรเจคเตอร์มาเช่นกันนะคะ ไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยนะคะ คันนี้กันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเช่นกันนะคะ สภาพสวยเดิมมากๆนะคะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นกัน แล้วสีบรอนซ์เงินนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ใช้ดีแล้วดูแลง่ายนะคะ ใช้ยังไงก็ดูไม่เก่านะคะสำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพเดิมให้มานะ ส่วนตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจาก Honda เช่นกัน ส่วนตัวยางนะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ๆ คันนี้ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ยางปีใหม่ๆเช่นกันนะคะ ใช้กันอีกยาวๆเลยนะสำหรับคันนี้กระจกรอบคันนะคะ ยังเป็นของ Honda เช่นกันโลโก้ Honda ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ เป็นรถที่ไม่เคยโดนอะไรมาแน่นอนนะ คันนี้นะคะกระจกข้างนะคะเขาได้เลน watch มาด้วยนะคะ เป็นรถที่ออปชั่นเยอะนะคะ ระบบความปลอดภัยก็มีให้เยอะเช่นกันนะคะ มาดูด้านในนะคะ ด้านในของคันนี้นะคะ ความใหม่ของเขาปี 2021 กับการใช้งานแค่ 59,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะ เดี๋ยวช่างเอาไปทำเรื่องของการชงนะคะ แค่ล้างขัดสีแค่นั้นเองนะคะ ล้างทำความสะอาดก็ตั้งขายได้แล้วนะคะใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวช่างจะทำเรื่องของการชงรถนะคะ ให้พร้อมขายนะคะ คือสภาพแรกเข้าสวยมากๆนะคะ มาดูตัวจริงได้นะคะสำหรับปี 2021 นะคะ ด้านหลังเขาได้เซ็นเซอร์เพิ่มมา 2 จุดนะคะ คันนี้ไมล์การใช้งานน้อยด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 59,000 กิโลนะคะ มีประวัติการเช็คตลอดเลยนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ สามารถเช็คที่ศูนย์ Honda ได้เลยนะ คันนี้นะคะก็สภาพเดิมๆให้มา หลังการขายก็มี warranty หลังการขายให้นะคะสำหรับเพชรยนต์นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่เกดแจ้งนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ดูแลในเรื่องของเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ก่อนวันรับรถนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในฝั่งคนขับกัน นี่เลขไมล์59,000 กิโลนะ สภาพใหม่มากๆ ใช้งานน้อยคุ้มๆเลยนะคะ คันนี้ปี 2021 นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมกล้องหลังมีให้นะคะ เลน watch มีให้นะ แล้วก็ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามานะคะ คอนโซลกลางกว้างขวางนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วย ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วมาดูตรงซอกเสาบีนะคะ ซอกเสาบีหัวน็อตเดิมๆให้มา แผ่นเพจอยู่ครบๆมอกอยู่ครบๆเลยนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คที่ศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ ว่าคันนี้มีประวัติการเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะคะ ถือว่าได้รถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ คุ้มค่าแน่นอน 2 คันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะสำหรับรถปี 2021 คันนี้นะคะ Honda Civic FC 1.8 EL นะคะ ทักหาเกได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่างสามารถทักมาคุยกันได้นะคะ ทักมาคุยกันได้เลยนะคะ ได้รถสวยรถดีไปใช้งานกัน หรือว่าอยากได้เป็นรถปี 2020 นะคะ คันนี้ก็สามารถแจ้งได้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลยสำหรับทั้ง 2 คันนี้นะคะ ถือว่าได้รถสภาพเดิมแล้วน่าใช้มาก ๆ เลยสำหรับ Honda Civic FC นะคะ 1.8 EL ปี 2021 นะคะ แล้วก็ปี 2020 นั่นเองนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริง มาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ทั้ง 2 คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ถือว่าได้ดูก่อนใครเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องโครงสร้างนะ ได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้ไปใช้งานคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ แล้วของทางเพชรยนต์เขามี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ ถ้ารถมีปัญหาอะไรนะคะ อยู่ใน warranty สามารถเอารถเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับทางเพชรยนต์ไปจนถึงวันที่ 11 เดือน 11 นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะคะ สามารถซ่อมศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าก็ถ้าเป็น Honda สามารถเข้าศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ แล้วดูแลในเรื่องของยางให้ยางปีเก่าเสื่อมสภาพเปลี่ยนให้ 4 เส้นไปเลย แล้วก็เช็คในเรื่องของแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็ทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากกับการซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาด่วนได้เลยนะคะ ทั้ง 2 คันนี้ยังว่างอยู่ด้วย รถน่าใช้มากๆนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เกดจะมารีวิวรถให้ชมกันอีกแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ